เฮ้ยเมนตเต้นให้ดูหนเลยเรามาเพื่อเราอยากเห็นเราค่ะแล้วนะคะคือไม่เคยอยู่เต้นเลยน่าแต่ลูกค้าจะขอแบบธรรมดารรมไม่ได้โล่งไม่จำไม่เสียใจปะโค้ดทอมวันนี้ต้องโชคี่แบบเป็นพี่เลยเราอยู่นี่เลยหน้าร้านเนฟรนช์ฟรายที่เขาบอกว่าแม่ค้าไม่ขายของเออประธานโทษค่ะน้องคะเอเอประธานโทษค่ะ ก่เนเอูใช่มาไปด้ลูกคเยด้วยอเคทุกนอย่อแ่เตรื่อแล้วตอนนี้ก็ตอบได้นายประมาท่าไหร่ะเอ่อขายประมาณเอนพ้ค่ะอตอนควิดรอบไหนร้อแรกค่ะรอนแรกแล้รสองด้วยรอบแรกขายแบบเต้นแค่นี้ อ๋อไม่มันมันไม่เราใจเพราะว่าที่มันแบบเล็กมันมินิมอลเปลี่ยนร้านอ่าเพาเป็นร้านที่ใหญ่กว่าเดิมคุณคุณก็มาเช่าทั้งซอยเนี่เหรอคะวัวค่ะแค่นี้แค่นี้ขายอะไรบ้านที่ร้านเอ่อไสาแล้วก็ไก่ป๊อปค่ะไก่ป๊อปราคาเท่าไหร่บ้างมีสามสิบสิบห้าสิบหกสิบค่ะเนื่อนบ้างเลยถามหน่อยเงื่อนมันเรื่อยเลยค่ะเนื่อยต้องเหนื่อยนะคือการที่เธอเนี่ยต้องเต้นด้วยใครขอโด้ให้ม ก่อนจ้ะเป็นแดนเซอร์ค่ะอ๋อมอดไก่เก่าแบบนีย้เดี๋ยวยด้วยเขาเป็นแดนเซอร์ใครใช่เป็นของมาแรกเป็นฟรีแลนซ์ค่ะแล้วก็มาเป็นของจำอยากแถมทองคำอ๋อไม่ธรรมดาคุณเออสาวเดียน์ค่ะมีมีท่าเจซีพีง่ายสุดคือใช้ปู่ดด๊อกใช้ปุ่ดด๊อกจะทำไมมันไม่เห็นเหมือนทำเลยอ่ะ ตอนแรกอะ่ะผมไม,ไม่ไม่ได้คิดจะขายเป็นไฟล์แต่ว่าโควิดมันมาแล้วไม่มีอะไรทำเลเพราะว่าขายเสื้อผ้าเขาขายไม่ค่อยดียคิดว่าเออคนเรามันต้องกินหาอะไรกินอะไรยี้แล้วก็เลยคิดมาขายเป็นไฟล์คนรู้จักเดียวมากแต่มจริี เหมือนในคลิปหรือเปล่านะบอกเลยถ้ามาเต้นอยู่อะไรคลิปอีกจริงเหรออุ้ยเราอยากเห็นลีลาที่บอกว่า <c oughs> เต้นเต้นมากกว่าในคลิป <c oughs> เป็นลีลาในการขายอ่ะ <c oughs> สักสักแบบ่้อน,นึ่ง <c oughs> อ่ะได้ การขายด้วยว่าเวลาเขาเรียกลูกค้าเขาทำยังไงแล้วก็เวลาแบบผม mm hmm. เฟรนช์ฟราเขามีวิธีการไงแบบธรรมดาไม่ได้โล่งไม่จําเม้นมาเว<ด>ลาขายอะไรมาอย่างเงี้ยเหรอแค่นี้เหรอ,อนนแบบแบบที่ลูกค้าแบบธรรมดาแบบลูกค้าไม่ได้สั่งในเต็มอ๋อแต่ถ้าแบบ ที่สุดที่เคยทํามาก็คือชิค้าทีร่างาไม่ได้เปรีจริงเหรอทำได้เหรออ่ะลองดูลองดูลองดูเดียวเดียระดับสอง่ะระดับสองระสองเรโย่โอ้ยเยเี สองเลยได้กันเลพะเนี่ยสอ,ยอ,ยองย่าย่าย่าไปขายเดีววันหนึ่งขายได้เท่าไหร่วันหนึ่งมากสุดก็คือ1,000สองอ่าแต่เต้นเป็นคือคือขามเด้ยงไปแล้วห้าพันขามเด้ยงไปแล้วห้ <laughs> าพัน <laughs> บอกว่าจำไม่ได้ว่าใส่อะไรบ้างเออเ,อ,อเลิศๆฉันเลิศตรงนี้แหละเออเพื่อนผมสารมากเลยชีสเลิศอะไรไม่รู้เนี่ยอยู่ในนี้หมดเลยแลดู<ช> <ๆ S 2> รำคือถือว่าทอดดีออกรอบน้ำมันเขาใหม่ด้วยนะเขาใช่เปลี่ยนใหม่ทุกวันค่ะเออเปลี่ยนใหม่ทุกวันแต่ว่าเอาเอาของเมื่อวานน่ะมาใส่ของวันนี้ตอ้อมต้อม <ๆๆ S 1> เอ้ยเป็นไรทุกวันเลยใช่ไม่ต้องห่วงมีได้ทั้งแบบเกี๊ยวซ่าเกี๊ยวซ่าสูตรเด็ดคือหมูเออหมูเยอะไม่ผัก ม้นอยากให้ม like right ิ okay. yeah. ้นฝากร้านนิดนึงเพราะว่าคนอยากจะแวะมาเจอเจอมาชวนเต้นไรเงี้ยร้านอยู่ตรงไหนร้านอยู่ซอยจริสามสิบห้านะคะเข้ามาประมาณสามวันนิดร้านอยู่ซ้ายมือค่ะหน้าร้านบาร์เบอร์นะคะแบบเป็นบาร์เบอร์นะคะตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงห้าทุ่มหรือว่าห้าโมงเย็นจนถึงขอหมดค่ะจะปิดทุกวันอาคารปิดทุกวันอาคารแล้วแม่ค้าคือไม่เคยหยุดเต้นเลยน้าแต่ลูกค้าจะขอน้วแต่ลูกค้าจะขออ๋อถ้าอยากให้เต้นระดับไหนก็คือบอกได้เลย เต้นตามราคาเ,นเ็นฝายเต้นทุกกระดาษแต่ไม่ไหวขาไม่ไหวแล้ว <c oughs> ก็น้นลกคนนี้ก็เลยเต้นดุาา๊กทุกกระดาษเ็นฝ่ายฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครซื้อเ็นฝายมากที่สุดก็จะเต้นแรงที่สุดที่สุดเขาบอกแล้วขอาการันตีแล้วนะคุณภาพคือถ้าซื้อเยอะจะเต้นหนัก <c oughs> แล้วถ้าเราจะลากันแล้วคุณผู้ชมเราก็ลา,ลา,ลาด้วยการเต้นระดับที่สามวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ชมลุยกองขาทางทูฟายูช่อง24่แล้วนะคะอย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วยคุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครพร้อมเต็มเลยทุกที่เลยจ้า